บ่ได้กินแต่เหิงเลยักู
คร บพี่น้องเอ้ย มาฮอดนา พ่อเพิ่นได้งูสิงสิงเสือเพราะ
เออ
อ่าแต่
หน้าผ้านี่แหละ
ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มานแล่นเนาะมื้อนี้
บ่บานมาเลย
ตัวบักใหญ่แล้วต้มซั่วก็สิแซ่บคัก
น้ำมัน ก็เกือบทีเตะ
มื้อนี้มาบ้านพี่น้องเอ้ย จะมาชวนอ้ายเพิ่นหาเงี้ยงแม่ขโนนเนาะ เงี้ยงแม่ขโนนไป
ปลาเนี่ยน้ำมันกระจานเปลี่ยนเนี่ย
ให้ซัพพอร์ตเพิ่นเพิ่นอยากกินแม่ขโนน
โอ้โห เปลี่ยน
ตัวบักใหญ่เลย ยามนี้ก็ยังมีอยู่ว่าแม่ขโนน
นี่บักเตี้ยได้ครึ่งกระตุกอย่างกับบักมูได้
อืม งูสิงพี่น้องเอ้ยสิงเสืออาหารพื้นบ้านเฮาเนาะ
นี่ก็เครื่องในมันนี่
อืมผู้บางคนมักก็โอ้คักแล้วนี่ บางคนก็บ่กินเนาะผู้ใดบ่กินก็ต้องขอโทษขออภัยนำ ต้มซั่ว
อืมเอาเมื่อประตูนี่ก่อน
อืม
พ่อจะกินแต่เครื่องในเนื้อเงาบ่เครื่องใน
เอาเอาไว้เอาไว้กินแล้วเอาไว้ขั่วแล้ว
เออเอาแต่นี่นะมึงเป็นโตแล้ว บ่ได้กินแต่หึงเลยกูแต่
อืม
เดือนนี้ มันใหญ่เกินกลางบัด ทั่วไหมลูก นี่นี่ก็ซ้ำยังแต่ตัวนี้พอดีเนาะ
อืม
มันสั่นแหละ
พอมันตัดเป็นตอนเป็นตอนไว้เอือบเกลือไว้พี่น้อย
เออ เหลือบไว้
พอดีกินทำนี่เนาะบ่ใหญ่
เออทำน้ำผ้า
บ่ใหญ่บ่น้อย
ไปครับ โอ้กินได้ แม่มันก็บ่ได้กินแต่หึงเลย เพิ่นบ่ โอ้ แล้วเขาบอกสิบตอนหุ่นเนาะ
นี่เนาะ นี่ตัวซับ
คอยมันห้าคนก็ดี
ซับเป็นตอนไว้เอือบเกลือไว้พี่น้องเมื่อเข้าตู้ไว้ นิวกี้ก็กินได้เนี่ย
บ่
<laughs> ตัวเพิ่นเราสิ้นไก่สิ้นไก่เลยต้มแล้วมันเข้าโซะอยู่ได้
เออ
ฉีกเป็นอันนั้น
ว่าหมอบ่ทันได้กินหยังเลย
<laughs> ฉีกเป็นตอนเป็นตอนแล้วเอามาให้เพิ่นตัวเพิ่นว่าสิ้นไก่
เอออันนี้ยังพอได้
<laughs> อยากมาอยู่ได้บ่ เดี๋ยวมือใหม่ก่อนว่าเดี๋ยวสิพามาอยากมาหาพ่อปู่ไปหาพ่อปู่อยู่หน้าให้พ่อปู่อุ้มตอนยังน้อยเพิ่นน่ะ
มันกี่เนาะ
เออยังจื้ออยู่ได้ อ่าพอเมื่อรอบหน้าก่อนวะเดี๋ยวสิพามา เอาพี่น้องเอ้ยมาต่อเยื่องแม่ขนุนต่อเนาะ ให้อ้ายเพิ่นมา อ่าพามาเยื่องแม่ขนุนแดงพี่น้องอันนี้เนาะ อ่าแต่เนาะ ขนุนแดงพอได้ พอได้เก็บจะได้พี่น้องเอ้ย อยู่ตามต้นอ่าต้นเต้าพี่น้อง ขนุนแดงพอได้ขั่ว อ่านี่เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ทางนั้นกะ มีหลายโตอยู่พี่น้องต้นนี้ โอ้ตกครับ ตกใส่ นี่พี่น้องตัวนี้กะ ใส่ตัวมันตกกินนี่ จักตกใส่พี่น้องเดี๋ยวหามันก่อน อ๋อนี่เด้ นี่พี่น้อง ได้อยู่อ่าหกห้าตัวพี่น้องไอ้ต้นนี้เนาะ มีอยู่ห้าตัว เดี๋ยวหาเบิ่งคักก่อน โอ้หกตัวพี่น้องนี่เนาะ บินบินบิน อืม เอา ใส่ตกปุเลยกิน ใส่ตกใส่ สรุปแล้วได้ หกตัวพี่น้อง ขนุนแดง อ๋อนี่เด้ตัวที่เจ็ด ได้เจ็ดตัว อันนี้ต้นยัง ต้นนี้บ่ค่อยบ่ค่อยจับเนาะบ่ค่อยอ่า กินอยู่จักแม่ขนุนยังกินจนเหียน พี่น้องเอ้ยเราก็สิมาสรุปแมงขนุนเขาเนาะเยี่ยงมาเมื่อคืนนี่พี่น้อง ได้พอขั่วอยู่บ่เนี่ย อ่านี่เนาะ
หลายเติบ
ได้อยู่ถ้วยหนึ่งพี่น้องเอ้ยทั้งแมง ขนุนแดงขนุนมุ่นเนาะ นี่พี่น้องโอ้ได้หลายเติบ ไปเยื่องแถวแถวหน้าเลยพี่น้องเอ้ยตามต้นเอ่อต้นเต้าเนาะ ได้อยู่พ่อขวพี่น้องเอ้ย แม่ขนุนกำลังอ้าแต่ไข่เต็มท้องเลยได้นี่ พี่น้อง จับมาให้เบิ่ง นี่เนาะ อ่า โอ้ตกเลย โอ้ยไก่ตอดเอาไปจ้าง อยู่พ่อขวพี่น้องผู้ตกตาราง
มีไห มีไหอยู่นี่
จีหล่อกำลังพ่วมใหญ่เอามาเลยใช้ตัวเดียวนี่
ลักมาเอาจ้ะ
<laughs> อ่าตกตาราง ขนอน ตื่มกันพอได้ไปขั่วพี่น้อย ซาฟอนมันก็ มาแต่ละเทื่อก็ให้เงี้ยแม่ขนมมาให้กินเด้อเห็นบ่ ก็บ่ค่อยมีหลายปานใดเลยพี่น้องเพราะว่าเงี้ยงก็ไปหลายรอบแล้วเนาะ โอ้ช่วงนี้มันก็เริ่มแบบเริ่มมา บางๆแน่แหละ อยากเริ่มอยากเริ่มเบิดแน่เลยเนาะยามนี่
คือช่วงคุด
ช่วงอ่าช่วงช่วงอะไรพอช่วงดับหน้าใหม่ๆบอก
อืม
ช่วงน่ะสิมีลายเนาะช่วงนี้ก็ อยากเป็นน่ะจี้ล่อแทนอะไรพี่น้องจี้ล่อก็เริ่ม
ที่รอมี
จี้ล่อก็เริ่มใหญ่เริ่มโป่งปีกเลยเนาะยามนี่ ยังค้างไว้ เมื่อฝากซัพพอร์ตเพิ่นพี่น้องเอ้ย ผู้และบัดมือสีเมื่อเนาะมืออื่นสีเมื่อพี่น้องเอ้ยอยู่อ่า อีกคืนหนึ่งก่อนเนาะ มื้อแรกสิไปเยี่ยงอ่าหอยเชอรี่พี่น้องหอยเชอรี่เมื่อ เมื่อต้มกินเนาะ ทางนี้เป็นข้าวหน้าหวานในหน้า พ่อเพิ่นก็ หาก็ ฉีดฉีดยาฆ่าหญ้าได้ได้จากมื้อแล้วพ่อ ได้จากมื้อแล้วฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ย อ๋อได้ห้ามื้อแล้ว อืม ข้าวหน้าหวานก็งามขนาดพี่น้องเป็นนี่เนาะ ให้ในหญ้าบ่ค่อยหลายปานใด หญ้ายังพอที่มันขึ้นมาเนี่ยนะหญ้าหญ้าต้นปอดบ่ ฮะ อ๋อหญ้าหางเอียน อ๋อ ปีนี้หว่านบัดทงเลย เจ้าว่าสิได้กว่าดำบ่จักเนาะ ปีนี้หว่านเบิดได้สำใดก็เอาแม่คนนะ อยู่บ้านก็หาแซมหน้า หน้าบ้านพี่น้องเอ้ย ดำใส่ผาดฝนตกน้ำท่วมเนาะ น้ำท่วมผัดโปจักหอยแน่หอยเชอรี่เนี่ยมากินข้าวกินหยัง น้ำท่วมก็เป็นเท่าไรรอบเนาะสองสามรอบ น้ำท่วมปันห้อยกินน้ำแน่ บ่ได้เฮ็ดหยังเท่าแต่ได้ แต่แซมเข่าแม่เพิ่นก็หาก้ามาแซมหน้าอยู่เนาะ ปีนี้บ่ฮู้ว่าสิได้จักสอบพี่น้องข้าวเนาะ อ่า บ่จอนคิดว่าเจ้าว่าสิได้กลัวกลัวเฮาดำผู้บ่จักเนาะ โอ้ดำก็ใส่ใส่งบหลายพี่น้องเอ้ย บ่จักค่าน้ำมูกน้ำมันค่าดูดน้ำ ค่าน้ำมัน ใส่จักดูดน้ำอีกเนาะ อันนี้ไถหุดแล้วก็ ไถคาดหวานเลย บ่ได้ไถหลายเถื่อ นาโคกบ่อจอยมาก็สิเป็นอ่าดิน ดินดำพี่น้องทรายผสมนั่นเนาะ ดินทรายอยู่แต่แบบว่าดินออกแบบว่า ทรายออกดำๆนะเนาะมันบ่แม่นว่าทรายแบบว่าขาวแบบผงคือ อ่าอยู่ในบ้าน <laughs> อ้ายเพิ่นว่าผู้ทางหลุมงามเพิ่นว่า สะออนเข้างามเพิ่นว่าปีนี้ โอ้ทางผู้สิเป็นหน้าของอ่าบ่าวไทยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเป็นหน้าของพี่อ้ายเพิ่นเนาะ เพิ่นอ่าเลี้ยงกบเลี้ยงปลาได้พี่น้องเอ้ยเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงอ่าเลี้ยงกบเนี่ยเนาะ อ่าเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวสิไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปอ่าเบิ่งอ่ากบ กบเพิ่นเลี้ยงเนาะว่าใหญ่ส่ำใดเลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากฝั่งไทยพุ่นเนาะ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งข้าวในหน้าก่อนพี่น้องเอ้ยผู้ ไปเบิ่งบอนบอนสระก่อน ปลาพ่อเพิ่นเอามาเลี้ยงใหญ่แล้วบ่ในสระเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นปล่อยจากทงปีนี้ อ้าเดี๋ยวนี้พอจอนคิดว่าหญ้า แท้เป็นสวนผักเพิ่นพี่น้องนี่เนาะ ปลูกผักหอมป้อมใส่อ้าแต่งามไปเลยนี่ ผักหอมป้อมแล้วก็ปลูกอ่ามักแตงพี่น้อง ปลูกแตงปลูกมักเล่นใส่เนาะพอได้เลยบัดเมื่อได้สิเก็บเมื่อผักหอมป้อม ปลูกใส่บนเตาเก่าเพิ่น เออสะออนเข่าปีนี้พี่น้องเอ้ยเต็มตึ้งเลย อ่าน้ำในสระเพิ่นกะ ปลาพ่อเพิ่นเอามาปล่อยบ่ฮู้ว่าเพิ่นปล่อยปลาหยังไง ช่วงฝนตกใหม่กับลูกกบกระลายได้พี่น้องลูกกบลูกฮวกเนาะ จอนว่าสิสอนไปแกงอยู่ผา ช่วงอ่า พ่อเพิ่นปล่อยลูกปลาใส่แล้วก็เลยย่านลูกปลาตายก็เลยบ่ได้สอนเนาะ เป็นโตกบกับสิลายอยู่พี่น้องเอ้ยคันยามใส่เบ็ดกบกับป้าแต่คือสิม่วนครับ มันเยี่ยงยามมันคืนกับป้าแต่กบง่อยตามตะฝั่ง นี่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยโดดลงโดดลงน้ำเนาะ ให้นะเพิ่นบ่ได้ดำเนาะเพิ่นปะให้นะเนาะ ปะอ่าสองสามให้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ดำใส่บ่ได้หว่านใส่ ทางนี้ก็สิเป็นสวนผักเพิ่น โอ้หญ้าขึ้นเต็มหมดเลย ผักบัวแล้วก็ผักหอมป้อม อ่าทางนั้นสิเป็นผักแพรวผักหอมเปรย์เนาะ อ๋อตัวนี่นะฮะลุจึงปึงเลยถ้าน้ำลายนี่ ปลาไปเบิดแล้วนี่คำน้ำลายนี่ ทางนี้ก็สิเป็นคอกงัวพี่น้อง
ที่ทำผิด
พ่อเพิ่นก็สิไปหาเลี้ยงงัวเนาะ เฮ้ย
นี่ นี่
เพิ่นดูแล
นี่นู่
โอ้
เมื่อกี้เขากิน
เออใหญ่ไวเนาะ
ก็ตาม
อืม เสียมกะลิงให้เลย
ก็
อ่า เนาะสองตัวนี่สิเป็นงัวบ่จรนำมาแต่บ้านพี่น้องแม่กับลูกนี่เนาะ อ่า
จากตัว
<laughs> พ่อเพิ่นก็เอาไปเลี้ยงอยู่พุ่นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่
อ้ำนูนู
ตามโคกพุ่นเนาะ งัวจักตัวเลยงัวสิบกว่าตัวป่ะ เป็นอ่าเห็ดเฟืองเห็ดเฟืองบ่ออกแล้วบ่เห็ดเฟืองเลย อืม ตะนางขังไว้พี่น้องยันไก่เขามาเคลียร์ อยู่หน้าก็ออกลายพี่น้องออกลายกินจนอ่า กินบอนบ่ไหวเลยเนาะ พอเก็บเมื่อแต่ละเถื่อก็ ฮะ อบลาย อืม เดี๋ยวจังไป ไปเบิ่งบ่อกบบ่อไทยเพิ่นเพิ่นเลี้ยงกบ หลายใหญ่เลยเพิ่นว่าซ้ำสองนิ้วสามนิ้วเลย พอเพิ่นก็สิปล่อยงัวออกเลี้ยงพี่น้องเอ้ย และเลี้ยงอ่า อยู่โคกเลยเนาะ จอนมาบ้านแต่เถื่อกับมาอาศัยหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย มาหาอยู่หากิน มาหาถ่ายอ่าถ่ายคลิปนั้นเนาะ ได้ทั้งหาอยู่หากินได้ทั้งอ่า ถ่ายคลิปน้ำพี่น้องเอ้ย บ้านแต่ละเถื่อกันเนาะ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ่งอ่าบอกว่าบอกไทยก่อนเนาะเอาโอเคฝากพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบ่าวจรก็จะขอจบคลิปไปไว้สำนี้ก่อนด้วยกับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้บ่าวจรนำเนาะสำหรับคลิปนี้กลับไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง